สวัสดีครับผม วันนี้ ก็มาที่ อำเภอสัตหีบนะครับ บ้านเขาหมอน วันนี้เอารถพ่วง ยี่สิบสองล้อมาครับ นี่น้ำสามหมื่นลิตร มาลง สระ ลูก ไม่ใหญ่มากครับผมเป็นพูลวิลล่าครับ บรรยากาศ feel แบบ ป่าเขา นะครับ ก็สระไม่ใหญ่มากครับ เอามาแค่สองคันวันนี้ เป็นพูลวิลล่านะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เริ่มลงน้ำกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นน้ำประปานะครับ ค่อนข้างใสนะครับ ก็ step เดิมครับผมพูลวิลล่าขนาดเล็ก สระว่ายน้ำก็อยู่ประมาณใช้ประมาณไม่น่าเกินห้าสิบคิวนะครับ ก็เราใช้รถประมาณสองคัน จบเลยใช้เวลาค่อนข้าง กระชับหน่อยเพราะลูกค้าบอกว่าจะปรับน้ำ ช่วง อีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมง ครับ โอเคเลยครับผมวันนี้ ต้องขอบคุณ ลูกค้า ที่ ได้ จ้างเรามาทำงานในวันนี้ครับขอบคุณมากครับผม วิวทิวทัศน์นี่มัน feel เขาใหญ่นะครับแต่เราอยู่ที่ อำเภอสัตหีบนะครับใกล้ๆกับพัทยาเหมือนเดิมครับผม ก็โซนสัตหีบนะครับ ลูกค้าท่านใดถ้าเป็นพูลวิลล่าหรือ เติมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะครับ สนใจติดต่อทีมงานนำเฮงเข้ามาได้นะครับเรามีรถน้ำขนาดใหญ่ ไม่ต้องใช้หลายเที่ยวครับ ก็โทรสอบถามได้นะครับ เรา เข้าทุกพื้นที่นะครับ ยินดีให้บริการครับผม เอ่อเติมน้ำสระว่ายน้ำนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า สาม ศูนย์ ครับ ทีมงานเรา พร้อมให้บริการทุกท่านครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ